โอ้ไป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  แม่ จะมาโดนไอ้ต้นนี้เขาไหมวะเนี่ย ไปเลย เอา เราน้อยครับ ต้องระวังนะเนี่ยไอ้ต้นนี้เขานี่ ต้นอะไรต้นมะขามเหรอ โอ้ เออ สุดจัด ผมอยากเอาเจ้าบ่อทองไปทำ ใบมีดมากเลยครับให้มันเอียงซ้ายขวาได้อะ ชายใหญ่น่าจะทำได้นะ นี่เรามันฉลาดแล้วนี่ มันก็รู้อยู่มันก็ไปดันให้มันไหลไปโดนต้นไม้เขาครับ แต่ก่อนมันไม่ค่อยรู้หรอก ดันอย่างเดียวครับเดี๋ยวนี้เขารู้แล้ว นี่ กลัวไหลไปทับ จักเอามาปลูกเห็นอย่างครับข้างนอกนี่ เงือดคือกัน ทำไมไม่ปลูกข้างในนั้น ฮะ เนี่ย ทำไมคุณไม่ปลูกข้างในนี้ คนเล่านี่ก็แปลกเว้ยนี่นะมาปลูกกันอย่างแบบนี้ ฮะ งงบ่ ผมงงดิอันนี้ก็ทำถนนให้ได้วิ่งกันเนี่ย แล้วรั้วคุณอยู่นี่ แล้วทำไม เอามะขามมาปลูกตรงข้างถนนแบบนี้ โอ้ยตายตาย เลือดไหล คันยาปลูกก็ปลูกข้างในรั้วพูนแม่นบ่ล่ะทุกคนคิดเหมือนผมไหม ผมคิดไปคิดมาเขามาปลูกงี้มันไม่ดีนี่หว่า เพราะมันถนนเขาใช้วิ่งกันเนี่ย ถ้าคุณจะปลูกอ่ะคุณต้องปลูกฝั่งข้างในรั้วของคุณ โอ้ แมนเนาะ ถ้าเราดันแล้วดินไปโดนนะไม่ผิดนะนี่ เพราะว่ามันอยู่ข้างถนนเนี่ย นั่นน่ะ แมน ไม่ผิดดอก แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ฝีมือดิเราไม่ธรรมดาเลย นี่ ทำเป็นหลังเต่าก็ได้ด้วยครับ แน่นอนวอแน่นอนวอเดินมาเดินมาเกาะเกาะ เกาะไปขึ้นเกาะไปขึ้น แจ๋ว กดอีกกดอีกกดอีก มาอีกมาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง กดแห้งๆกดแห้งๆ กดแห้งๆ และ นู โดนแล้ว สามมัน เพราะมีแต่อยากให้ถนนใหญ่ๆอันนี้มาปลูกถนนมันแคบ ทำเป็นหลังเต่าให้เลยครับนี่ เป็นไดเป็นได สุดวะ กดอีกแล้วกดอีกกดอีก กดอีก เฮ้ยกดใส่ตัวนี้หน่อยนี่ กดตัวนี้หน่อย ตรงนี้เหมือนจะต่ำหน่อยได้นี่ หรือว่าเอามาใส่นี่อีกแล้ว เดี๋ยวมาเอามาใส่ตรงนี้อีกเนาะ โน่นนั้นมันไปรับตรงนู้นเลยเนาะ สักสองรถ ตรงนี้มันเป็นแอ่ง เดี๋ยวให้เทนี่แหละ เทดันไปเลย ไปพี่ไปพี่ แมนมันเป็นเองนี่ เดี๋ยวเทให้มันมารับกันอยู่กับตรงข้างบนนั่นแหละ แจ๋วเลย เห็นคุกมาไว้อย่างนี้แหละดูหญ้าเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวพามาดูซีลหน่อย พวงมาลัย power มีซึมไหม โอ้ไม่มีซึมเลย แห้งกิ๊ก ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็แห้งกิ๊กครับ ดังดีไหม ฮะ
ก็ดังอยู่
มาดังสองข้างเลยเหรอ
สองข้าง
บอก อย่า โอ้มันโยกไหมนี่
ไม่ มันดีกว่าเดิม
อยู่ดีกว่าเดิมใช่ไหม นี่เราได้ลำโพงสองแล้วนี่ ไอ้เปิดดูดิ โอ้ เราไปวิทยุเปิดฟังสบายเลยครับ นี่ ไหนล่ะ เปิดประตูให้ดูครับ ไปถ่ายใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ต้องถ่ายไกลๆหน่อย <laughs> อาศัยเสียงท่อนี้ กบเสียงหน่อยครับ อาศัยเสียงท่อกบเสียง แจ๋วเลยซีลกระบอกก็ไม่รั่วแล้วนี่ เปลี่ยนมาก็โอเคอยู่ครับ พร้อมลุยงานนะเจ้าบ่อทองก็เช็ค หมดแล้ว แต่ซีลเนี่ยก็มีซึมนิดหน่อยเนี่ยซีลล้อหน้านี่ แต่มันเปลี่ยนไม่อยู่ครับเปลี่ยนดูแล้วไม่อยู่ก็อาศัย เช็คน้ำมันเรื่อยๆเอาเติมเอาครับมันน่าจะเป็นที่แกนแล้วแกนมันเป็นรอยแน่นอนเลยอะ เพราะเปลี่ยนซีลใหม่ก็อยู่ได้ไม่นานก็รั่วอีกแล้ว แต่รั่วไม่แรงเท่าไหร่ครับ อ่ะได้เวลาพักเที่ยงอีกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน โอ้เวลาเดินเร็วมากเลยครับแป๊บเดียวเที่ยง ทำงานแป๊บเดียวเอง เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่รำนะครับ อย่ามัวแต่รำต้องรีบลงมือทำเวลามันเดินเร็วครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม